อันนี้อะไรเนี่ยอุ้ยของดอง
โอ้โห เดินผ่านต้องสะดุดอะมะม่วงใช่ไหมคะเอามะม่วงค่ะ ใส่ถ้วยใส่ถุงคะ ใส่ถ้วยก็ได้ค่ะ
โอ้นี่ไง
กระท้อนค่ะกระท้อน
ฉ่ำๆ
น้ำลายแตกเดินผ่านไม่ได้อะเหมือนบอกให้หยุดเลยอะด่านนี้อะ
โอ้โห
สุดจัดค่ะด่านสกัดดาวค่ะ
<laughs> บุขอดูเนื้อหน่อย
อืม
อันนี้ที่เราซื้อมา
นี่เป็นกระท้อนห้าสิบบาทรวมสองอย่างค่ะ
เออ กระท้อนก่อนเลยครับ
อืม
ฉ่ำไหม
แช่อิ่มอร่อยมาก
<laughs> อันนี้อะไรร้านรวมมิตรผลไม้ยำ <laughs> ทำไมขาต้องทำงั้น <laughs> ทำไมต้องโยก
ตาสว่างเลยอ่ะ จับมาก
<laughs> ขอลองมะม่วงมะม่วงดิ อื้อหือ <laughs>
อืม
มะม่วงเป็นไง <laughs> ดูดูนะคุณป้าเขาชี้ไปด้วยให้ดู
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
เปรี้ยวสะใจมาก
<laughs>